โอ้เก่งว่าลูกศิษย์เรานี่ว่า ยอมรับแล้วแล้วก็ยิ้ม คือยิ้มได้อะ เราเข้าใจด้วยนี่คือการทำจิตภาวนานะลูกนะเรายิ้มได้พูดจางเต็มเม็ดเต็มด้วยว่าเราสอนลูกศิษย์ได้ นี่ ไม่มีอะไรที่ว่าต้องติเลยถึงหากแม้นยังไม่สามารถโค่นวิชาได้แค่นี้ก็เป็นทางเดินที่ดี อยู่กับหลวงปู่สักพักจุติเคลื่อนย้ายขึ้นสู่เทวโลกภาวนาต่อละกิเลสที่นั่นไม่ต้องกลับลงมาสู่โลกมนุษย์อีก มันเจ็บมันปวดมันทรมาน มันเกิดทำไม เกิดแล้วมันได้อะไรดี มาก็ไม่มีอะไรมา ไปก็ไม่มีอะไรไป แล้วมันเกิดทำไม เกิดมาแล้วได้อะไรมา มีอะไรดี ก็รู้แล้วนี่บุญบาปก็รู้แล้วนี่ นั่นทางมรรคทางผลก็รู้แล้วนี่ เทวโลกง่ายที่สุด จุติเคลื่อนย้ายขึ้นสู่เทวโลกเดินจงกรมนั่งภาวนาสวดมนต์ไหว้พระทำจิตภาวนาหาโพ้นวิชาอยู่ที่เทวโลกนั่น นี่คือเจตนาหลวงปู่ตั้งแต่ก้าวแรกออกบรรพชา หากแม้นเราไม่สามารถทรงมรรคทรงผล ประหัตประหารโค่นวิชาไม่ได้ ตายก่อนเราจักไม่กลับมาเกิดในโลกมนุษย์เห็นไหมล่ะ เราจักไปเกิดที่เทวโลก ภาวนาละกิเลสที่นั่นง่ายที่สุด หากมันไม่สามารถโค่นวิชาได้อย่างรวดเร็ว พุทธเจ้าพระองค์มาตรัสรู้พระองค์ต่อไปเทศ ธรรมจักกัปปวัตตนสูตรขณะนั้นเดียวนั้นโค่นวิชา เด็ดเดี่ยวไหมล่ะหลวงปู่นั่นน่ะไม่สมปองเด็ดเดี่ยวไหมล่ะ นั่นแหละตัวอย่างที่ดีนะลูก สมเหตุสมผลที่พ่อพูดให้ฟังนี่